เรื่องของปัญหาอสังหาริมทรัพย์
ที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่า
ใช่ครับ
ทำไมบริษัทผู้ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคอนโดมิเนียม
ครับ
ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ถึงยอดขายหดกำไรลด
อ่า นะครับ เราจะไปคุยกับคุณประเสริฐแต่ดุลยสาธิตนะครับ นายกสมาคมอาคารชุดไทยนะครับ ตอนนี้คุณประเสริฐอยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณประเสริฐครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณเอกพิทยาคุณสุภชัยครับ
ครับ
ครับ คุณประเสริฐครับ ถามอันแรกเลยอยากให้คุณประเสริฐเล่าสถานการณ์อสังหาริมทรัพย์ไทย โดยเฉพาะเรื่องของอาคารชุด สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงครับ
จริงๆเอาอย่างนี้แล้วกันครับตัวเลขยอดขายในไตรมาสหนึ่งต่ออีกสองเดือนมาถึงเดือนพฤษภาคมในเดือนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าในไตรมาสหนึ่งเนี่ยยอดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า
ครับ
ยอดขายยอดขายของอุตสาหกรรมติดลบนะครับ year on year นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ โอ้
แล้วก็นะครับแล้วก็ Q on Q ประมาณแล้วก็ก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกัน
โอ้โห
นะครับและเชื่อไหมครับว่าเป็นยอดขายทั้งทั้งทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวและคอนโดมิเนียมเนี่ยที่ต่ำที่สุดในรอบต่อ quarter นะครับย้อนหลังไปหกปี
โอ้
อืม
โอ้
นะครับและถ้าแยกเป็น segment นะครับ segment ทาวน์เฮาส์เนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่ายอดขายเนี่ยเป็น record low เลย
ครับ
นะครับเทียบเท่าตอนช่วงน้ำท่วมปีห้าสี่
โอ้โห
อืม
นะครับนะครับใน volume ใกล้เคียงกันเลยตอนไตรมาสหนึ่งของปีห้าห้า
ครับ
นะครับนะครับมันคอนโดมิเนียมเนี่ยเอ้ยถ้าไม่ใช่ทาวน์เฮาส์เนี่ยตลาดทาวน์เฮาส์เนี่ยตกต่ำขนาดนั้น
ครับ
แต่ยอดขายของคอนโดมิเนียมเนี่ยเอ่อยังประคองอยู่ได้เพราะมียอด demand นะครับจากลูกค้าต่างประเทศ
อืม
อ๋อ
นะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับแล้วฝั่งโอนนะครับแล้วฝั่งโอนใช่ไหมครับว่าในในตัวเลขสามเดือนแรกของปีนี้เนี่ยนะครับโอนอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กว่าล้าน
ครับ
year on year ติดลบประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับติดลบนะครับ Q on Q ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
และและเป็นยอดโอนนะครับที่ต่ำที่สุดในรอบหกปีเหมือนกัน
ครับ
อืม
นะครับอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าล้าน
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับก็พูดง่ายๆตลาดบ้านเดี่ยวยังดูดีอยู่เพราะว่ามันมี high income segment ไม่ได้รับผลกระทบ
ครับ
คอนโดมิเนียมก็ยังพอประคองอยู่ได้บ้างเพราะว่ามี demand ของต่างชาติ
ครับ
และสิ่งที่เราเห็นชัดๆในถ้าถ้าโฟกัสในตลาดคอนโดมิเนียมเนี่ยเห็นได้ว่าลูกค้าคอนโดมิเนียมที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย
อืม
เนี่ยครับใน quarter หนึ่งเนี่ยโอนมากกว่า quarter หนึ่งปีที่แล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในขณะที่ตลาด year on year ที่เมื่อกี้ที่ผมบอกเนี่ยนะครับติดลบประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
มีตลาดต่างประเทศค้ำไว้ year on year บวกอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วเชื่อไหมครับไตรมาสหนึ่งของการโอนในในลูกค้าต่างประเทศนะครับที่ในตลาดคอนโดมิเนียมเนี่ยเป็น value ที่โอนในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะครับ เป็นไตรมาสหนึ่งที่สูงที่สุด ในรอบไตรมาสหนึ่งของหกปีย้อนหลัง
หมายถึงของนักนักซื้อต่างชาติ
ของนัก นักซื้อนักซื้อต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็น
อืม
ไต้หวัน
ครับ
นะครับสามชาติที่เป็นสามชาติหลักที่ซื้อคอนโดมิเนียมของเราในในช่วงประมาณปีถึงสองปีนี้
ครับ
ครับ
คุณประเสริฐครับแปลว่าข่าวก่อนหน้านี้ที่เราเห็นบ้านราคาแพงๆขายดีวันเดียวปิดโครงการแปลว่าเป็นเฉพาะบ้านราคาแพงเท่านั้นบ้านที่เขาซื้อทั่วไปชนชั้นกลางซื้อทั่วไปตอนนี้ขายไม่ดีเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง โอ้โหตอนนี้ยกยอดยกเลิกในเธอเฉพาะตลาดทาวน์เฮาส์ที่เราเห็น monitoring นะครับบางคนเคลมตัวเลขยอดยกเลิกไปถึง หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
เออนะครับ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วขายขายไปขายมาย้อนไปย้อนมาเลยนะครับ นะครับขายแล้วเลิกแล้วเขามาขายใหม่ขายแล้วเริ่มมาขายใหม่เพราะเหตุผลสองเหตุผลนะครับก็
ครับ
ครับ
คือเพราะเศรษฐกิจนะครับ
อืม
และอันที่สองผมว่าเป็นเหมือนนโยบายของ เรื่อง แอล ที วี ของทางแบงก์ชาติซึ่งซึ่งไม่ได้ไม่ได้มีการลดหย่อนลงเพราะเรื่อง
อืม
Search for Yield มันไม่มีเกิดขึ้นแล้วนะครับ
อืม
นะครับในสิ่งที่จะแก้ปัญหาได้ใน quick win ในระยะสั้นเนี่ยต้องยอมรับว่า คือในฐานะนายกสมาคมนะครับ
ครับ
ในระยะสั้นที่แนะนำในการแก้ปัญหาคือตัวเนี้ยควรจะใช้ควรจะระงับการใช้มาตรการ loan to value เนี่ยเป็นเป็นเป็นการชั่วคราวก่อน
อืม
อืม
เออปีต่อปีก็ได้ครับให้สอดคล้องกับนโยบายการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ของภาครัฐ
ครับ
นะครับซึ่งลดเว้นขั้นตอนการโอนสำหรับการจดทะเบียนกรรมสิทธิ์และการเข้าจดจำนองเมื่อวันที่เก้าเมษายนหกเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดมีนาธันวาคมปีหกเจ็ดนะครับโอ้แบงก์ชาติเนี่ยควรจะต้องสอดรับกันระหว่างนโยบายการเงินกับการคลังนะครับ
ครับ
นะครับเนี่ยคือลด คือคือเขาเรียกว่าระงับการใช้มาตรการ แอล ที วี
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากสถานการณ์ปกติแล้วเนี่ยค่อยค่อย แอล ที วี กลับมาใช้
อืม
ใช่นะครับแล้วก็ใช้กับคนไทยที่บ้านหลังที่สาม
อืม
อืม
ด้วยเหตุผลสองเหตุผลก็คือว่าคนไทยที่มีความจำเป็นต้องมีบ้านหลังที่สองอยู่
อืม
เพราะวันนี้เรา mass transit ที่มันเปลี่ยนแปลงมาแต่รอบ หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะรถไฟฟ้าเนี่ยนะประมาณสิบปีเนี่ยนะครับ
ครับ
เนี่ยเออคนยังผ่อนบ้านหลังนอกเมืองยังไม่จบเลยแต่ต้องย้ายบ้านเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้นอกเมือง
อ่า ครับ
นะครับไม่มีความจำเป็นสำหรับการซื้อบ้านหลังที่สอง
อืม
อืม
อันที่สองเนี่ยนะครับก็คือว่า property inflation เนี่ยนะครับมันเกิดจากดีมานด์ของต่างชาติไม่ใช่คนไทย
อ๋อครับ
นะครับวันนี้หนึ่งในสี่ของการโอนคอนโดมิเนียมมาจากจากต่างชาติ
ครับ
ซึ่งมันเราเราเราปิดกั้นไม่ได้แล้วเพราะคนประเทศไทย ถูกพลูพลูแล้วเป็นเป็นตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่เป็น global property
ครับ
อืม
เป็นคนอยากจะมาอยู่ในบ้านหลังที่สองแล้วก็เป็นมันถึงกับว่าเป็น asset ที่เป็น asset ของ asset investment
ครับ ครับ
นะครับนี่คือเหตุผลที่ทำไม เอ ที วี ต้องใช้กับบ้านหลังที่สามคนไทย
ครับ
ถ้าเราไม่ใช้หลังที่สามเนี่ยอีกหน่อยคนไทยจะไม่มีโอกาสซื้อบ้าน
ครับคุณประเสริฐครับ
นะครับ
นอกจาก แอล ที วี เนี่ย Loan to Value เนี่ยคือพูดง่ายๆก็คือว่ายกเลิกมาตรการที่ชั่วคราวเนี่ย เรื่องดอกเบี้ยมีความจำเป็นไหมฮะ
ใช่ครับเอางี้ใช้แค่ว่าระงับการใช้แล้วกันใช้ระงับปีต่อปีเอาเหมือนมาตรการกระตุ้นอสังหาของภาครัฐเลย
อืม
อ่าอ่าอันนี้อันนี้เข้าใจนี่คือข้อข้อเรียกร้องจากภาคเอกชนเรื่องดอกเบี้ยจำเป็นไหมเรื่องดอกเบี้ย
นะครับ ใช่ครับ เรื่องดอกเบี้ยเองนะครับก็ดอกเบี้ยทุกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต้องยอมรับก่อนดอกเบี้ยเนี่ยนะครับดอกเบี้ยขึ้นทุกหนึ่งเปอร์เซ็นต์จะมีผลต่อ demand ลดลงประมาณแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าคุณเอกพิทยาเอาเอาเอา ดอกเบี้ยของการผ่อนบ้านยี่สิบปีเนี่ย
อ่า
แวไอเดลต้าประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยเงินงวดจะเพิ่มขึ้นประมาณแปดเปอร์เซ็นต์
อ่า ค่าเปลี่ยนแปลง ครับ
ซึ่งถ้าคนระดับกลางที่รายได้จะไม่ไปสูงขึ้นเนี่ย
อืม
ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยกำลังซื้อเราจะลดลงแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ซื้อบ้านจากหนึ่งล้านบาทจะเหลือเก้าแสนสองหมื่นบาท
อืม
ในขณะที่ดอกเบี้ยที่ขึ้นเนี่ยมันมี supply push ทำให้ cost plus เข้าไปในราคาบ้าน
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วว่าบ้านหนึ่งล้าน จะขยับตัวจากดอกเบี้ยทุกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นเนี่ยพอเป็นหนึ่งล้านสามหมื่นถึงล้านสี่
ครับ
นะครับในขณะที่ demand ของลูกค้าจะลดลงที่จะซื้อบ้านในการผ่อนดาวน์เท่าเดิมได้เหลือที่ เก้าแสนสองหมื่น
ครับ
ทำให้ระหว่าง demand กับ supply มันมี gap
ครับ
ใช่ไหมครับทำให้เกิดปัญหาของการปฏิเสธสินเชื่อเป็นเป็นระดับ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ นี่เป็นเป็น record low lowest เลย ในตลาดทาวน์เฮาส์และตลาดล่าง
ครับ ครับคุณประเสริฐครับ
นะครับแล้วก็ทำให้ตลาดอสังหาเราต่ำสุดในรอบหกปี
ใช่ครับชัดเจนฮะเมื่อสักครู่นี้บอกหมดแล้วนะฮะปัญหาเกิดจากอะไรข้อเรียกร้องคืออะไรถามคำถามเบาๆฮะสำหรับคนทั่วๆไปชนชั้นกลางทั่วๆไปที่ตอนนี้อยากมีบ้านอยากมีคอนโดอยากมีทาวน์เฮาส์ ตอนนี้น่าซื้อไหมฮะราคาบ้านถูกไหมฮะ
ผมว่าเป็นโอกาสของคนคนคนระดับกลางที่จะต้องมีบ้านเพราะบ้านเป็นปัจจัยสี่
ครับ
อืม
วันนี้เขามีความจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนโครงสร้างของการอยู่อาศัย
ครับ
เพราะว่าระบบ mass transit ที่รัฐมีการขับเคลื่อนตลอด ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาคือระบบรถไฟฟ้า
อืม
ถูกไหมครับว่าการอยู่ต้องอยู่ติดกับรถไฟฟ้าซึ่งบ้านที่อยู่ตามชานเมืองมันอยู่ไม่ได้ไม่สอดรับกับกับสภาพแวดล้อมของครอบครัวไม่ว่าลูกที่ต้องเรียนในเมือง
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็พ่อแม่ต้องทำงานไม่สามารถไปรับลูกได้ต้องอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้า
ครับ
นี่คือสิ่งที่ทำแล้วแล้วอันเนี้ย จะเห็นว่าต่างชาติเนี่ยเห็นโอกาสนี้เลยเข้ามาซื้อคอนโดมิเนียมบ้านเราค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจีน ไต้หวันแล้วก็ล่าสุดก็คือพม่า
ครับ
นะครับอันเนี้ยนะครับก็ทำให้สินค้าคอนโดมิเนียมเป็นสินค้าส่งออกนะครับยิ่งกว่าโอท็อปประเทศไทยนะครับเพราะหนึ่งในสี่ของการโอนคอนโดมิเนียมเป็นโอนโดยชาวต่างชาติ
ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วเราก็มีเหตุผลที่ในการ ขอมีการเปลี่ยนแปลงการถือครอง
ครับ
ว่าคอนโดมิเนียมของชาวต่างชาติเนี่ยในการซื้อเนี่ยมันซื้อจากบางพื้นที่
ครับ
นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงทั้งหมดหรอกเอาโครงการที่อยู่ในพื้นที่ต่างชาติสนใจที่
ครับ
foreign quota ครบ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเป็นภาคสมัครใจขยับขึ้นไป หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้
ครับอันนี้หมายถึง foreign limit นะฮะหมายถึง foreign limit ครับ
แต่ว่าเกินส่วนที่เกิน สี่ สิบเก้าเนี่ยต่างชาติต้องเสียค่า ธรรมเนียม นะครับเสียค่าธรรมเนียมนะครับอาจจะไปสองเท่าของคนไทย แล้วก็เอาเงินพวกนั้นไปไปตั้งกองทุนสนับสนุนบ้านผู้น้อยผู้ปานกลางของคนไทย
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนที่เกิน สี่สิบเก้า เนี่ยต้องสละ ในการออกเสียง นิติบุคคลโหวตไรในการนิติบุคคลเพื่อเพื่อไม่ให้ต่างชาติควบมีอำนาจควบคุมนิติบุคคล
ครับ ครับ